สวัสดีครับผมโอฟอร์พัทยาเหนือนะครับวันนี้นะครับอยู่กับรถนะครับ Ford Next Gen Everest นะครับไทเทเนียมขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับคือตัวท็อปสุดเลยนะครับของ Everest ตัวนี้นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,854,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสีนี้นะครับเป็นสีขาวมุกครับเป็นสีพิเศษนะครับราคาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีก 12,000 บาทนะครับจากราคาตัวรถที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้นะครับเนี่ยตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับตัวนี้เลยแจ่มมากเลยนะครับแจ่มมากเลยอ่ะไปดูกัน คันนี้นะครับใส่ชุดแต่งเป็นชุด Victor นะครับแล้วก็กระจังหน้า Raptor นะครับที่เป็น FORD ตัวใหญ่ๆที่เห็นนั้นนะครับผม ชุดแต่ง Victor นะครับก็จะประกอบไปด้วยสเกิร์ตนะครับหน้าหลังเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครชอบ รถแต่งแบบออกดุๆแนวดุๆดันๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากครับชุดแต่ง Victor นะครับแต่ลูกค้าเนี่ยนะครับยืนยันที่จะใส่ล้อเดิมนะครับวิ่งดีกว่าเงียบกว่า ก็แล้วแต่ชอบกันไปนะครับแต่ถ้าอยากได้ดุดุดันๆนะครับเปลี่ยนยางได้เลยนะครับผมใส่ยาง all terrain ได้เลยนะครับกระจังหน้านะครับ FORD นะครับหรือกระจังหน้า Raptor นะครับมาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดตรงนั้นนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ C clamp นะครับผม มี Daytime Running Light ที่เป็นตัว C เป็นเอกลักษณ์ของ Ford Next Gen เลยนะครับทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้นะครับไฟตัดหมอก ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าใส่ตัวนี้นะครับ Victor เนี่ยเป็นชุดครอบเข้าไปนะครับผมเป็นชุดครอบเข้าไปเป็นสเกิร์ตนะครับ มาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับแบบเรียบนะครับ3นิ้วสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับเว้าโลโก้เว้าเซ็นเซอร์นะครับ นี่เว้าเซ็นเซอร์สวยมากนะครับ นี่เลยนะครับคันนี้นะครับมีการ wrap ครึ่งคันไปด้วยนะครับ ซึ่งจะ wrap เป็นสีดำด้านเข้าไปนะครับนี่ ตัดกับสีขาวมุกนี่สวยมากๆเลยนะครับผม เนี่ย wrap ครึ่งคันแบบนี้นะครับ แล้วก็ถาดรองมือของเอเวอเรสต์นะครับใส่เข้าไปนะครับเป็นสีดำตัดขาวสวยมากๆครับสวยมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเลยดีกว่าครับ ด้านหลังนะครับสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยเป็นท่อคู่เลยนะครับอันนี้เป็นท่อหลอกนะครับนะเป็นท่อหลอกนะครับท่อจริงก็จะอยู่ทางด้านล่างเลยนะครับด้านล่างของตัวรถเลยนะครับ อันนี้เป็นท่อคู่ของชุด Victor นะครับ สี่ท่อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสปอยเลอร์นะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ สวยมากๆครับผม สปอยเลอร์ก็จะมีความยืดออกมานะครับ เป็นชุดนี้ แบบจัดเต็มนะครับชุด Victor แบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับชุดนี้ สวยจริงๆครับ สำหรับ Everest Titanium นะครับ เดี๋ยวไปดูวนดูรอบคันอีกทีนึงนะครับว่ารถคันนี้นะครับเป็นยังไงน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ นี่ดูภาพรวมนะครับของรถคันนี้นะ สวยสุดเลยครับ สามารถนำรถเอเวอเรสต์ทุกรุ่นนะครับ มาตกแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสปอร์ตหรือรุ่นเทรนด์ก็ตามนะครับ สามารถนำมาตกแต่งใส่ชุด Victor แล้วก็ wrap ครึ่งคันแบบนี้ได้เลยนะครับ นะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือว่าโทรหาผมโดยตรงก็ได้นะครับ ผมโอฟอร์พัทยาเหนือนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ลูกค้าอยากแต่งแบบไหนอยากได้แบบไหนนะครับ เราจัดให้นะครับนะ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมโอฟอร์พัทยาเหนือต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ